พริกกับอันนี้เนาะเข้ากัน ใส่ตับผม ไม่กินตับ พี่น้องยอดมะระ ยอดผักชัยนี่แหละ สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้าพี่น้องมากินก้อยขมๆด้วยจ้าพี่น้องโรยพริกโดดพร้อมมักแตงกวาอันนี้ยอดผักไชหรือว่ายอดมะระจ้าพี่น้องอืม มากินน้ำข้าว กินข้าวน้ำกันหน่อย <laughs> น้ำลายแตก <laughs> อืมไม่ได้กินนานล่ะผู้ใดบ่มักขมก็เลื่อนผ่านนะจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่มักดิบบ่ผิด อืมพริกดิบกับอันนี้เนาะเข้ากัน อืม อืม ใส่ตับผม ไม่กินตับ อืม เอาหมดบ่ แข็ง ย่าหมดนี่ก็ไม่ได้ <laughs> พี่น้องยอดมะระ ยอดผักชัยนี่แหละ อืมมีเม็ดด้วยเหรอ อืม อืม ว้าย เสือกระเทียมพร้อมพี่น้อง ดับกลิ่นคาวเนาะ อืม อืม เมนูโปรดผู้ใหญ่เนี่ย เมนูโปรดพ่อครัว อืม นะกับหัวกับหาง มีน้อยพี่น้องเอ้ย มันขึ้นตามกกไม้ เด็ดเอาไม่ได้ปลูกหรอก ถ้ามีหลายก็เอามาหลายอยู่ อืม อืม นี่บ่ล่ะ ขมอำลำ หมูมีมะเขือ อืม คำสุดท้ายอ่ะ บ่กล้ากิน คำสุดท้ายนะพ่อ ข้าวกับมะแตง อืม แซ่บมากเลยเอ้ยหอม อืม เอาไว้ให้พ่อครัวจากพี่น้องพ่อครัวมักอ่ะครับอะไรมากคลิปนี้เนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เด้อจากพี่น้องกากว่าสวัสดีจ้า